เป้าหมายชีวิตกับความสำเร็จในแต่ละมื้อของคนเฮาบ่เท่ากัน อย่างผมแค่มื้อนี้ได้อาบน้ำให้หมาก็ถือว่าได้รับความสำเร็จแล้ว นั่นก็คือคำเว้าของตำรวจเฮงเป็นคนหนุ่มอีกท่านหนึ่งที่มีแนวความคิดน่าสนใจกับวิถีชีวิตพื้นเพเดิมบ้านเฮามื้อนี้ขอนำเสนอเฮงฟาร์มภูกระดึง เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับผม
นี่ก็สวัสดีหัวหน้าเฮงเนาะครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มาเยี่ยมยามถามข่าวพาพี่น้องเฮามาถามหัวหน้าเฮงเนาะครับซึ่งเพิ่นก็เป็นอ่าวัยรุ่นคนหนึ่งเนาะครับที่ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานเนาะครับหัวหน้าแล้วก็มาใช้ชีวิตอยู่บ้านเฮามีโอกาส
ครับ
ก็เลยอยากให้หัวหน้าเว้าถึงเรื่องเล่าวได้มาอยู่บ้านได้จังไดเนาะครับหลังจากที่ประสบความสำเร็จได้กลับมาบ้านเฮาจังไดเลยมาอยู่แบบใช้ชีวิตแบบไลฟ์สไตล์คือ slow life เนาะแม่นบ่
ครับ slow life
วิถีบ้านๆ
จุดสำคัญเนี่ย ตั้งแต่เริ่มคบเริ่มเว้ากันเลย ผมเว้ากับเขาแล้วว่าผมวางแผนอ่ะผมจะกลับมาอยู่บ้านแน่นอนผมอยากกลับมาอยู่บ้าน
ครับ
รับสภาพได้บ่ว่าสิมาอยู่จังซี่มาเฮ็ดอยู่แบบตลาดบ่ได้ย่างเด้อปกตินี่อยู่กรุงเทพนี่
สู่แรง
ย่างห่างซุมื้อเด้
<laughs> ว่าครับ
ย่างเซ็นทรัลซุมื้อ
บ่มันก็มีสิ่งหลอกล่อเนาะเนาะสิ่งยั่วใจ
เออ เออไปย่างเซ็นทรัลกินร้านอาหารผู้ใดกินกาแฟผมก็ถามว่าอยากมาอยู่จังซี่มาอยู่ได้บ่ผมว่าจุดเริ่มต้นเฮาน่ะอย่าไปปรับเปลี่ยนเขาดอกเฮาบ่สามารถไปเปลี่ยนใจผู้ใดได้ดอกแม่นบ่ล่ะเฮาต้องถามเขาก่อนว่าเขาอ่ะยินดีสิเปลี่ยนใจมาหาเฮาบ่เฮายินดีสิปรับไปหาเขาบ่เขาต้องการความมาอยู่นี่เขาต้องการความสะดวกสบายหยังแดเออเฮาต้องแชร์กันทั้งสองฝ่ายเฮาบ่แม่นว่าเอาเฮาเป็นหลักเด้อว่าโอ้ยเฮาอยากกลับมาอยู่บ้านนอกบ้านนอกอยู่แบบอันนี้
อืมเนี่ย
เฮาต้องถามว่าเออคุณอยากได้ความสะดวกสบายอะไรไหมคุณอยากได้อะไรไหมผมก็มาเฮ็ดมาสั่งตามที่เขาต้องการว่าเอออยากได้มองนั้นมองนี้อยากได้แบบนั้นแบบนี้ความสะดวกสบายมันก็แมทเข้าหากัน
ครับ
ผมก็เออครับว่าโอ้ฉันอยู่ไม่ได้หรอกฉันชอบในเมืองอีกสิเขาก็ว่าต้องเว้ากันตั้งแต่คบกันใหม่ๆจะคอยพากันมาอยู่บ้าน
ครับ
ครับคันว่าผู้ใดคิดสิกลับบ้านก็ต้องเว้ากับแฟนตั้งแต่ก่อนสิมาผู้ใด
ครับ
ทุกมื้อนี่เป็นตลาดออนไลน์ผู้ใดก็ขายของได้อยู่บ้านเนาะเฮ็ดอิหยังก็ได้ว่าแต่ได้โจทย์ลูกค้าตอบโจทย์ลูกค้าแต่อย่าไปเฮ็ดโจทย์เกินตัวผมแนะนำเฮ็ดตลาดออนไลน์นะคอยเฮ็ดคอยอันนั้นไปอันใดเขาจะเฮ็ดแบบห้าอันสิบอันลองเฮ็ดไปเท่าละหน่อยๆเพราะซุมื้อนี่ขายของออนไลน์นี่บ่ได้ใส่ต้นทุนเนาะ
แม่น
ก็แค่ถ่ายลงมีคนมาซื้อ
ซื้อเลยครับดังเก่า
เออ แต่ผมเริ่มต้นตลาดออนไลน์เนี่ย เริ่มต้นเนี่ยถามคนในชุมชนก่อนลองลองเฮ็ดให้ บ่บ่ต้องบ่แม่นว่าในชุมชนข้างบ้านเด้ ของเฮานี่เป็นบ้านนอกเนาะบ้านไอ้สมเนาะ
ครับ
ลองไปถามคนในชุมชนเมืองเบิ่งเมืองบ้านเฮาก็คือภูกระดึง
ภูกระดึงครับ
เฮาลองไปสำรวจตลาดประมาณในภูกระดึงก่อน ว่าสินค้าเฮานี่ ตอบโจทย์ลูกค้าบ่
ครับ
ตอนนี้สินค้าผมกำลังเฮ็ดอยู่ผมก็ไปตรวจสอบตลาดกับคนในภูกระดึงว่า เขาตอบสนองกับสินค้าผมนี่ประมาณจังไส
ซึ่งทุก
มันได้จริง แรงสิ่งสำคัญก็คือว่า เฮาต้องเฮ็ดของให้เฮานี่มีประสิทธิภาพ เฮ็ดคือแบบ เขามักอยู่แล้วว่าเป็นของ สิ่งสำคัญของไอเนี่ยที่บ้านเฮาถือตีมาแม่นบ่
ครับ
ไม่มีมาตรฐานควบคุมมาตรฐานไม่ได้คือสิ่งสำคัญของ สินค้าบ้านเฮานี่คือของนี่แหละ ที่เฮาต่างจากของห้างหรือว่าของทั่วไปนะเนาะ
แม่น ครับ
คือเราควบคุมสินค้าไม่ได้จุดสำคัญจุดอันนี้ แล้วที่นี่เขาก็ต้องอธิบายให้ลูกค้าฟัง ที่เนี่ยเพราะเขาเข้าใจแมทว่าสินค้าเขาเป็นจังซี่ นั่นแหละคือจุดแข็งของเขา เพราะมันเป็นสินค้าที่เราทำด้วยมือมันไม่มีความสมบูรณ์แบบเข้าใจว่าคำว่างาน handmade บ่
ครับ
เห็นปะ
ครับ
ทุกอย่างมันคือไม่มีความสมบูรณ์แบบงาน handmade
แต่
มีชิ้นเดียวเท่านั้น
แล้วก็มันมันก็มีความแตกต่างจากต่างคือมันมีความสดใหม่
แมน
ครับสดใหม่
เขาก็เพราะเขาได้สินค้า บ้านนอกเขานี่ก็คือความไม่สมบูรณ์แบบนั่นแหละคือความสมบูรณ์แบบของสินค้าเพราะว่ามันเป็นสินค้าที่มาจากมือของชุมชน มันบ่มีความสมบูรณ์แบบเอาเครื่องจักรมันมีสูตรเฮ็ดอาหารมันบ่
แม่น
มันเป๊ะเป๊ะห่อมาม่าสุกห่อแซ่บเพื่อนบ่สุกห่อ
แซ่บคือกันเบิดทุกห่อรสชาติเดียวเดิม
เออเป๊ะเป๊ะของเขาเนี่ย ความเป๊ะของเขานี่มันเกิดจากสภาพอากาศสภาพแวดล้อมณเวลานั้นต่อให้เขาใส่สูตรเป๊ะๆบางเทื่อมันก็บ่เป๊ะ จากวิกฤตตรงนี้จุดขายของเขาก็คือว่า
ครับ
สินค้าเขาเนี่ยสร้างมาจากมือโดยแท้ไง บ่ได้เกิดจากการปรุงแต่งไม่ได้ใส่สารเคมีใดๆทั้งสิ้นเพื่อให้คงรสที่เป็นเหมือนเดิม
ครับ
มันว่าสินค้าเขา มีความยืดหยุ่นประมาณหนึ่ง
อ่า
เนาะ รสก็สิประมาณนี้รสนี่
อืม
แล้วเขาก็ซุกมือนี่มันมีโลกออนไลน์
ครับ
สิ่งสำคัญเนี่ยซุกมือเนี่ยพอได้เปรียบเนี่ยเตกี้เนี่ยมันบ่มี มา เฟซบุ๊กชี้แจงคือเห็นบ่พิมพ์พิพายเห็นบ่เออ
แม่น
บ้านเขาเขาเฮ็ดได้เพราะต้นทุนเขาต่ำสินค้ารถนี้บ่ดีเฮา
ครับ
service ต่อเลย
เออ
เออ
ครับ
นี่แหละคือสิ่งสำคัญของเขาคือ เบิ่งการตลาดได้ไงเขาเบิ่งการตลาดพิมพ์พิพายก็ได้ เขาเฮ็ดจังไดเขาก็สามารถเฮ็ดได้คือพิมพ์พิพายแหละ
เนาะ
เพราะซุมื้อนี่ใครๆก็มีเหมือนกันผมก็ไปค้นหาชีวิตในเมืองก่อน ว่า มัน เป็นจังได ผมว่าว่าได้วัยรุ่นซุมื้อนี่สิต้องไปค้นหาชีวิต ค้นไปให้พ่อหาหมองถือหมองซองพอเข้าไปจนสุดแล้วจนเห็น ก็คิดว่าเจ้าของเห็นลายแล้วแหละแต่ถึงจุดๆนึงก็ คือได้ ว่าเฮาก็สมควรสิกลับมาจุดเริ่มต้นเพราะเฮาไปเห็นหลายสิ่งหลายอย่าง เฮาไปหาเงินเพื่อสิมาซื้อกิน แม่นบ่ครับ
แม่น
ในเมืองนี่ เฮาหาเงินนี่หลายหลายบ่เหลือหาหลายในเมืองนี่หาจนว่าได้หลายคักเป็นกอบเป็นกำ
ครับ
แต่ก็บ่เหลือ เพื่อมาซื้อกินของเฮาคือเก่า
แม่น
อืมผมบัดนี้ผมไปเบิ่ง อันนี้ อาจารย์ โจรจันได เออผมไปเบิ่งเล่า
ครับ
ในช่อง YouTube เราไปติดตามแล้วเออเราก็เว้าถึก ว่า เฮาคือเป็นหยังต้องไปเฟ้นหาเอาเงินมาแลกข้าวกินมาแลกหยังกิน เห็นไหมครับ นี่ผมก็เลยอยากกลับมาบ้านแล้วก็มาเฮ็ดพออยู่พอกินพอเพียง แต่สุขสมัยนี้ก็พอเพียงบ่ได้ดอก มันก็ต้องเกินพอได้จักหน่อย
อืมครับ
เพราะอบายมุขหลาย ค่าอินเทอร์เน็ตก็มี
ครับ
<laughs> มือถือเล่นเน็ตได้ก็ต้องใช้เนาะ
ก็ต้อง แม่นต้องใช้
<laughs> นี่ผมปลูกผักไว้อยู่หนึ่งคนน้ำผักก็พอได้อยู่ได้กินเนาะ ตาม ภาษาไปพอได้เฮ็ดได้อยู่ นี่แหละพอได้สูดอากาศดีๆวิวดีๆ
เนาะ วิว
หายใจม่วนๆครับ
วิวด้านหลังนี่หลักล้านงามแฮง
ครับ ครับ <laughs> แล้วผมก็ บ่ว่าดอกเด็กน้อยที่กำลังหาเจ้าของหาตนหาตัวเจ้าของ
ครับ
เพราะที่สำคัญ อย่าเฮ็ดให้มันเกิดกับดักหนี้ เนาะ
อืม
สำคัญคือคนที่ไปกรุงเทพแล้วจำเป็นต้องอยู่โดน
ครับ
คือกับดักหนี้
อืม
เพราะเฮาปั๊บ ซื้อรถเด้บาดนี่
ครับ
แม่นบ่ซื้อรถก็เกิดกับดักหนี้ก็ต้อง
แม่น
อยู่ผ่อนให้มันเบิดเนาะ
จั่งสิกลับมาบ้านได้แม่นบ่จั่งกลับภูมิลำเนาได้
แม่น ครับถึงจุดจุดหนึ่งก็อย่าสร้างกับดักหนี้ให้เจ้าของหลายผมว่าสมเอาได้สิกับเด็กน้อยวัยรุ่นเนาะ
ครับ
ผมก็เข้าใจซุมื้อนี้คันบ่กู้ก็ ก็บ่มีแฮงเฮ็ดงานเนาะ
บ่มีกำลังใจเขาเอิ้นว่า
<laughs> นี่กำลังใจเฮ็ดงาน
กำลังใจ
แม่นกำลังใจเฮ็ดงาน
แต่ว่าพอส่งไปคักๆจังปีสองปี
ก็เริ่ม
เกิดเป็นความหยัง
ใจออกนี่เริ่มใจออก
ครับ
เริ่มมันคือความลำบากของชีวิตบ่
นั่น น้ำเบิดน้ำเบิดแท้ว่าติเออครับ
<laughs> นั่นแหละครับบางเทื่อ คันเฮา ฟ้าวสร้างกับดักหนี้หลายมันก็เมื่อยแต่ผมก็เข้าใจบางคนเด้
อืม
บางคนก็เพื่อสิพัฒนาเจ้าของเพื่อสิมีหน้ามีตาเนาะ
ครับ
บางคนก็เห็นหน้าเห็นตาในสังคมมันเป็นที่สำคัญเนาะ ไปลูกเจ้าไปกรุงเทพคือบ่ออกรถไหมลูกคอยออกรถไหมเลยได้ล่ะ <laughs> มันก็ เป็นหน้าเป็นตาในสังคมผมก็บ่ว่าดอกแต่ก็อย่าคนที่เฮ็ดงานอยู่ในเมืองหรือว่าวัยรุ่นกำลังสร้างตัวอยู่ก็อย่าฟ้าวสร้างกับดักหนี้เจ้าของหลาย
ครับเดี๋ยวเด้อหัวหน้าหยุดก่อน
ครับ
พอออกเบิ่งดูมันลั่นลั่นลั่นหน้าที่ไปข่อยไปมันอัดไปมันยางต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กไปมันสิพลาด มันยางไปมันเป็นเลขหนึ่งสิบเอ็ดสิบสองสิบสามไป
ศูนย์สี่จุดศูนย์เก้า
มันยางไปเรื่อยบ่
แม่น
สี่นาที
ครับอันถึงการเป็นกับดักเป็นกันกับดักของอัน
สี่นาทีสิบสี่
อันการสั่งนี่เพื่อจะอัปเกรดจากของให้ท่านมูเนี่ย
แมน
ให้อันนี้เนี่ยนะครับ
สัง แมนสังคมซุมื้อนี่ก็ต้องเป็นจังซั่นล่ะ
ครับ ครับ
ก็ ส่วนมากเขาก็สิพอไปเฮ็ดงานกรุงเทพเนาะเพราะฉะนั้นแล้วก็เคยไปเฮ็ดงานกรุงเทพบ่ล่ะ
แม่น
เออก็ เขาก็มีกับดักหนี้ของเขาแต่ละคนบ่คือกันดอก
ครับ
เออเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ ซุมื้อนี่ไทบ้านเขาก็กับดักหนี้ธกสเนาะ
ครับ
บ้าน <laughs>
แต่ว่าจุดใดที่หัวหน้าเฮงคืออ่านอวยมาบัดมาวิถีกับก็คือขึ้นสู่ภูมิลำเนาแล้วก็เลือกเอาวิถีบ้านเฮานี่ว่าเป็นการอยู่ได้แล้วก็สร้างโอกาสได้อีหยังเฮ็ดให้เกิดคำว่าโอกาสที่บ้านนอกนี่
อืม ผม ผมว่า เฮาไปเจอแสงสีหลายจนจนสุดแล้วคิดว่า เงินที่เฮา หาได้ได้หลายหรือว่า ใช้ได้หลายนี่
ครับ
มันเบิดไปซื่อๆเดะ เพื่อเมื่อพอเฮาอยู่ในเมืองนี่ เฮาก็เกิดความโลภในใจ
ครับ
เฮาก็อยากได้นั่น อยากได้นี่แต่มันก็ข้อดีแหละเป็นการบริโภคแม่นบ่มันก็เป็นการบริโภคเสริมความสุขถึงจุดจุดหนึ่งมันมันสุขบ่พอบัดนี้ เห็นบ่ครับผมไปผมก็ไปมาคักแล้วไปเที่ยวไปเลาะ <laughs> ไอ้มัน มันสุขแล้วเอ้า ไปเล่นตื่นเช้ามาก็เช้าจังซี่นะ
แม่น
มาพ้อสูดอากาศมลพิษบ่ดีเนาะในเมืองก็คนไปเคยอยู่กรุงเทพก็สิรู้ดอกว่า
แม่นครับ ครับ
ในเมืองนี่ พี เอ็ม สองจุดห้า นี่บ้านเฮาควันไฟนี่ก็ยังพอรับได้เด้
ครับ
ลมพัดก็หนีอยู่หั่นนี่ซุกมื้อเลยเด้
แล้วก็นอนก็บ่อิ่มพักการพักผ่อนบ่เพียงพอ
ครับ แล้วผมเป็นคนนั่น จมูกนี่บ่ถือกับอากาศฟังพุ่นพร้อม บ่มัก
ครับ
มาอยู่บ้านเฮานี่โอ้ยหายใจดีๆ
อืม
อันนั้นอันนี้
เนาะ
อากาศดีอยู่ดีครับ แล้วก็ในเมืองก็เกิดความแข่งขัน ซุมื้อมันต้องแข่งขันซุมื้อ
ครับ
ตื่นเช้ามากก็ต้องฟ้าวต้องเร่งต้องรีบเนาะมันต้องได้เร่งซุมื้อ
ครับ
ครับ อยู่บ้านเฮาก็คอยเฮ็ดคอยสร้างกันไป ซอยสนับสนุนกันซอยกันอ้าวอันนี้อันนั้น สร้างมาก็ไล่ซอยกัน
เนาะ
เออ
ดีหลาย
แม่นซอยมันไปสร้างเขากรุงเทพเขาบ่ซอยกันเด้เขาเรียนหนีแตกไฟแตกมันหมดเด้
หัวหน้าเฮงครับบางเที่ยคนเฮาจะกลับมาอยู่บ้านนอกนี่มองข้ามว่า เฮาสิมีทุนมาได้จั่งใดเฮาสิเติบโตได้จั่งใดในเมื่อเฮาบ่มีเงินน่ะเฮาสิเอาหยังมาเป็นเขาเอิ้นว่าเป็นต้นทุนในชีวิตที่จะมาอยู่ได้ไปเป็นนี่แหมครับ
อืม
เฮาควรจะเอาอิหยังมามาเป็น
ผม
สิ่งบันดาลใจ
ผมว่าหลักๆคือความรู้ ความเข้าใจ ส่วนมากทุกมื้อนี่ที่ว่าผมเห็นหลายคนอยู่ที่วัยรุ่นกลับมาบ้าน ก็หอบเงินทุนมาหลายเด้ผมว่า ผมก็ยอมรับบางคนนี่เขาหอบมาหลายอีหลี
ครับ
เขาก็หอบมาหลายแต่เขาก็ผิดพลาดเพราะเพราะกระแส
เนาะ
เพราะขาด ความรู้ความเข้าใจ
คิดว่ามันจะได้ง่ายๆ
บาง คิดว่ามันสิได้คือคืออย่างล่าสุดที่ผ่านมาก็กล้วยเนาะ
แม่น ครับ
ก็มีคน ได้ไปหลาย
อืม
แล้วก็เจ๊งไปหลายก็คือกันเนาะ เนาะคันว่าผมก็ว่าเขาดอกเฮ็ดตามกระแสคันว่าเขาทันกระแสเขาก็เขาก็สิได้เนาะ
ต้อง ครับ
แต่เขาเมื่อใดเขาตกขบวน เขาขาดความรู้ความเข้าใจ
กลายเป็นภาระ
ผมว่า แมนสิ่งอ่ะผมว่า เขาต้องแยกกันเด้ สิ่งเขามัก กับสิ่งเขาเฮ็ดจนเกิดความเชี่ยวชาญ อันนี้ผมเลี้ยงงัวมาแต่น้อยเนาะผมเลี้ยงงัวมาแต่เกิดมาเลี้ยงมา ผมก็บ่เป็นคนมักเลี้ยงงัวดอกคันสิเว้าตามตรงไป <laughs> แต่ผมมีความรู้มีทักษะ
กับการซึมซับการเห็น
เกิดความซึมซับ
เห็นบ่อย
จนเกิดกลายเป็นความเชี่ยวชาญได้บัดนี้
ๆนั่น
แม่นบ่
ครับ
เฮ็ดโดนๆเฮ็ดดุเฮ็ดดุเขารู้เขาผมก็ ไปค้นหาชีวิตในเมืองก่อน ว่า มัน เป็นจังได ผมว่าว่าได้วัยรุ่นซุมื้อนี่สิต้องไปค้นหาชีวิต ค้นไปให้พ่อหาหม่องถือหม่องซองพอเข้าไปจนสุดแล้วจนเห็น ก็คิดว่าเจ้าของเห็นหลายแล้วแหละแต่ถึงจุดๆนึงก็ คิดได้ ว่าเฮาก็สมควรสิกลับ มาจุดเริ่มต้นพอเฮาไปเห็นหลายสิ่งหลายอย่าง เฮาไปหาเงินเพื่อสิมาซื้อกิน แม่นบ่ครับ
แม่น
ในเมืองนี่ เฮาหาเงินนี่หลายหลายบ่เหลือหาหลายในเมืองนี่หาจนว่าได้หลายครับเป็นกอบเป็นกำ
ครับ
แต่ก็บ่เหลือ เพื่อมาซื้อกินของเฮาคือเก่า
แม่น
อืมผมบัดนี้ผมไปเบิ่ง อันนี้ อาจารย์ โจรจันใด เออผมไปเบิ่งเล่า
ครับ
ในช่อง YouTube เราไปติดตามแล้วเออเราก็เว้าถึกว่า เฮาคือเป็นหยังต้องไปเฟ้นหาเอาเงินมาแลกข้าวกินมาแลกหยังกิน เห็นไหมครับ นี่ผมก็เลยอยากกลับมาบ้านแล้วก็มาเฮ็ดพออยู่พอกินพอเพียง แต่สุขสมัยนี้ก็พอเพียงบ่ได้ดอก มันก็ต้องเกินพอได้จักหน่อย
อืมครับ
เพราะอบายมุขหลาย ค่าอินเทอร์เน็ตก็มี เล่นเน็ตได้ก็ต้องใช้เนาะปลูกผักไว้อยู่หนึ่งโคนน้ำผักก็พอได้อยู่ได้กินเนาะ
ก็ต้อง
ตาม ภาษาไปพอได้เฮ็ดได้อยู่ นี่แหละพอได้สูดอากาศดีๆวิวดีๆ
เนาะ วิว
หายใจม่วนๆครับ
วิวด้านหลังนี่หลักล้านงามแฮง
ครับ ครับ <laughs> แล้วผมก็ บ่ว่าดอกเด็กน้อยที่กำลังหาเจ้าของหาตนหาตัวเจ้าของ
ครับ
เพราะที่สำคัญ อย่าเฮ็ดให้มันเกิดกับดักหนี้ เนาะ
อืม
สำคัญคือคนที่ไปกรุงเทพแล้วจำเป็นต้องอยู่โดน
ครับ
คือกับดักหนี้
อืม
พอเฮาปั๊บ ซื้อรถได้บาดนี่
ครับ
แม่นบ่ซื้อรถก็เกิดกับดักหนี้ก็ต้อง
แม่น
อยู่ผ่อนให้มันเบิดเนาะ
จังสิกลับมาบ้านได้เห็นบ่จังกลับภูมิลำเนาได้
แม่น ครับถึงจุดจุดหนึ่งก็อย่าสร้างกับดักหนี้ให้เจ้าของหลายผมว่าสมเอาได้สิกับเด็กน้อยวัยรุ่นเนาะ
ครับ
ผมก็เข้าใจซุมื้อนี้คันบ่กู้ก็ ก็บ่มีแฮงเฮ็ดงานเนาะ
บ่มีกำลังใจเขาเอิ้นว่า
<laughs> นี่กำลังใจเฮ็ดงาน
กำลังใจ
แหวนกำลังใจเฮ็ดงาน
แต่ว่าพอส่งไปคักๆจังปีสองปี
ก็เริ่ม
เกิดเป็นความหยัง
ใจออกนี่เริ่มใจออก
ครับ
เริ่มมันคือความลำบากของชีวิตบ่
นั่น น้ำเบิดนั่นเบิดแท้ว่าติเออครับ
<laughs> นั่นแหละครับบางเทื่อ คันเฮา ฟ้าวสร้างกับดักหนี้หลายมันก็เมื่อยแต่ผมก็เข้าใจบางคนเด้
อืม
บางคนก็เพื่อสิพัฒนาเจ้าของเพื่อสิมีหน้ามีตาเนาะ
ครับ
บางคนก็เห็นหน้าเห็นตาในสังคมมันเป็นที่สำคัญเนาะ ไปลูกเจ้าไปกรุงเทพคือบ่ออกรถไหมลูกคอยออกรถไหมเลยได้ล่ะ <laughs> มันก็ เป็นหน้าเป็นตาได้ของผมก็ว่าดอกแต่ก็อย่าคนที่เฮ็ดงานอยู่ในเมืองหรือว่าวัยรุ่นกำลังสร้างตัวอยู่ก็อย่าฟ้าวสร้างกับดักหนี้เจ้าของหลายแสงสีหลายจนจนสุดแล้วคิดว่า เงินที่เฮา หาได้ได้หลายหรือว่า ใส่ได้หลายนี่
ครับ
มันเบิดไปซื่อๆเด้ เพื่อเพราะเฮาอยู่ในเมืองนี่ เฮาก็เกิดความโลภในใจ
ครับ
เฮาก็อยากได้นั่น อยากได้นี่แต่มันก็ข้อดีแหละเป็นการบริโภคแม่นบ่มันก็เป็นการบริโภคเสริมความสุขถึงจุดจุดหนึ่งมันมันสุขบ่พอบัดนี้ เห็นบ่ครับผมไปผมก็ไปมาคักแล้วไปเที่ยวไปเลาะ <laughs> ไอ้มัน มันสุขแล้วเอ้า ไปเล่นตื่นเช้ามากก็เศร้าจังซี่นะ
แม่น
มาพ้อสูดอากาศมลพิษบ่ดีเนาะในเมืองคนไปเคยอยู่กรุงเทพก็สิรู้ดอกว่า
แม่นครับ ครับ
ในเมืองนี่ พี เอ็ม สองจุดห้า นี่บ้านเฮาควันไฟนี่ก็ยังพอรับได้เด้
ครับ
ลมพัดก็หนีอยู่หั่นนี่ซุกมื้อเลยเด้
แล้วก็นอนก็บ่อิ่มพักการพักผ่อนบ่เพียงพอ
ครับ แล้วผมเป็นคนนั่น จมูกนี่บ่ถือกับอากาศฟังพุ่นพร้อม บ่มัก
ครับ
มาอยู่บ้านเฮานี่โอ้ยหายใจดีๆ
อืม
อันนั้นอันนี้
เนาะ
อากาศดีอยู่ดีครับ แล้วก็ในเมืองก็เกิดความแข่งขัน ซุกมือมันต้องแข่งขันซุกมือ
ครับ
ตื่นเช้ามากก็ต้องฟ้าวต้องเร่งต้องรีบเนาะมันต้องได้เร่งซุกมือ
ครับ
ครับ อยู่บ้านเฮาก็คอยเฮ็ดคอยสร้างกันไป ซอยสนับสนุนกันซอยกันอ้าวอันนี้อันนั้น สร้างมาก็ไล่ซอยกัน
เนาะ
เออ
ดีหลาย
แม่นซอยแม่นไปสร้างเขากรุงเทพเขาบ่ซอยกันดิผมว่าหลักๆคือความรู้ ความเข้าใจ ส่วนมากทุกมื้อนี่ที่ว่าผมเห็นหลายคนอยู่ที่วัยรุ่นกลับมาบ้าน ก็หอบเงินทุนมาหลายดิผมว่า ผมก็ยอมรับบางคนนี่เขาหอบมาหลายอีหลี
ครับ
เขาก็หอบมาหลายแต่เขาก็ผิดพลาดเพราะเพราะกระแส
เนาะ
เพราะขาด ความรู้ความเข้าใจ
คิดว่ามันจะได้ง่ายๆ
บาง คิดว่ามันสิได้คือคืออย่างล่าสุดที่ผ่านมาก็กล้วยเนาะ
แม่น ครับ
ก็มีคน ได้ไปหลาย
อืม
แล้วก็เจ๊งไปหลายก็คือกันเนาะ เนาะคันว่าผมก็ว่าเขาดอกเฮ็ดตามกระแสคันว่าเขาทันกระแสเขาก็เขาก็สิได้เนาะ
ต้อง ครับ
แต่เขาเมื่อใดเขาตกขบวน เขาขาดความรู้ความเข้าใจ
กลายเป็นภาระ
ผมว่า แมนสิ่งอ่ะผมว่า เขาต้องแยกกันเด้ สิ่งเขามัก กับสิ่งเขาเฮ็ดจนเกิดความเชี่ยวชาญ อันนี้ผมเลี้ยงงัวมาแต่น้อยเนาะผมเลี้ยงงัวมาแต่เกิดมาเลี้ยงมา ผมก็บ่เป็นคนมักเลี้ยงงัวดอกคันสิเว้าตามตรงไป <laughs> แต่ผมมีความรู้มีทักษะ
กับการซึมซับ การเห็น
เกิดความซึมซับ
เห็นบ่อย
จนเกิดกลายเป็นความเชี่ยวชาญได้บัดนี้
ๆ นั่น
แม่นบ่เฮ็ดโดนๆ